Good morning everything
โอ้ยหลายใครล่ะ
Tinker Bell วันนี้เจอกันที่เมืองพลนะคะ
พี่น้ำวันนี้แก้มสระผมแล้วนะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราเสร็จงานที่เอ่อบางปูแล้วนะคะ
พี่น้ำ
เรากำลังจะเดินทางกลับขอนแก่น
ขอนแก่น
วันนี้เรามีงานอยู่ที่โรงเหล้าเมืองพลนะคะกะ
แต่จะเป็นข้างนอกเป็นลานเบียร์
ว่า ใช่เป็นลานเบียร์ข้างนอกนะ
หนูก็ได้แสดงด้วยนะ
โอเค
เออ
นี่นะฮะ อาจจะยังไม่แต่ละคนอาจจะยังไม่สดใสนะเพราะว่ามันเช้าเกินนะฮะ
บอยอย่างนี้ก็เลยถือหัว
นี่นะฮะ ใส่ผู้ใดอันนี้นะ
เอานี้ไปไว้ไหนอ่ะ
ไหนพี่ป๊อก
เอาเอาไปคืนเขาเลยอยู่นู่น
เขาจะป้อน
สวัสดีครับ
คือบีกีตาร์เลย
ตอนนี้เขาก็ เตรียมพร้อมที่จะเดินทางต่อเป็นสู่จังหวัดมหานครขอนแก่นแล้ว
สวยบ่พ่อ
สวย เออ พี่เธอสวยนะ
อ๋อ <laughs>
ไอ้นี่มาสั่งใส่เนี่ย
ฮะพวกเราใส่บ่
บอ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  พี่ยังไม่เคยสาหลายว่าก็มี
โอ้ อันนี้ก็คือวิกผมแท้นะคะ
อันนี้ก็จะเป็น
เอาสุ่มได้ยังเนี่ย
ทีมนักดนตรีนะฮะ
มาแรนดอมแรนดอมเร็วๆโอ้ย
แดนเซอร์ก็จะอยู่ทางนู้นนะคะ ตอนนี้เราก็จะกำลัง random กันนะคะทุกคน เราทีมเราก็จะ random อีกแล้วนะฮะทุกคน
ป่าแม่มาก
ว้า
ใส่ชุดแบบ
ว ว้าว
มาสั่นเด้ สั่นแบบสั่น
หมุนวงล้อ
วัดนี้นะ เอามาเลซี่บอสออกดูแปดได้ไหม
ออกแล้ว
แปดได้ไหมแปดได้ไหมแปดแปด เอา
ลบออก
เอาเราบอก
ต่อไป ต่อไปเป็นน้องกีกี้
เออแปลว่าแปดออกแล้วสี่ก็ออกแล้วเด้อ
อันนี้ของใครของฉันเหรอ
สี่ก็ออกแล้วแปดก็ออกแล้ว
ซ้อมมาเลย
สองมองค้างคอยข้างในสุด
มันคือบอก
บอแมนสองนี่มองบอแรกนี่
เออเออสองมองบอกแล้ว
ถึงเวลาได้แรนดอมอีกแล้วนะฮะทุกคน
สี่ผู้ใดว่าหัน
สี่ชั้น
ก็บอกก็บอก
ลบออก
หก
ของตรงไหนอ่ะ
หกผู้ใด
หกแล้วล่ะหก
หกก็ข้างน้ำตาล
หก ข้างข้างข้างพี่น้ำตาล
อันนี้ลบออกเลยมัน
เบิ้งเบิ้งเดี๋ยวขอชิมลบออกก่อน
หกหรือเก้า มาหก
หก
นั่น
สี่เดี๋ยวลบออกก่อน
<laughs>
คุณใหม่ไหมล่ะ
ลบออกไม่ค่ะ
ไม่ค่ะไม่มีหมุนใหม่ค่ะ
โอ้ยเหมือนกันเรียกว่าหนึ่งนาง นางโซ่เฟื่อครับ เราใส่ก็ยี่โอดดังน้ำกัดเดือดสุด
ไปครับไปครับ
หมายเลขแปดกับหมายเลขเก้า
ไปครับ
เอาซูเปอร์เบอร์อะไร
เบอร์หนึ่ง
ผู้ใดหมายเลขหนึ่ง
แม่บอก
พี่ปอกไปเป็นภรรยาโซเฟอร์นะฮะ
เอาหกเอาออกไหมอ่ะ
เก้าจ้า
เอา
เจสกิริโอนั่งทางประตู
หลัง
บอแมนบอกลางนี่ล่ะเจส
เออเออเออ
ไอ้กองนั่งหลัง
บอกลางสุดริมสุด
ผู้ใดนั่งหลังสุดแน่ ไอ้กองก็เจนำติ
<laughs> bye bye นะคะ เราก็จะเดินทางแล้วนะทุกคน เราก็จะเดินทางแล้วนะคะ bye bye นะคะ
ไม่นั่งผม